ท่ากายบำบัดท่ากายบำบัดสำหรับ ผู้ที่ปวดหลังปวดเอว กระดูกทับเส้น มีอยู่ทั้งหมด5ท่าท่าแรกก็คือ เอามือทั้งสองเนี่ยดันฝาผนัง แล้วเอาหัวเข่าเนี่ย ดันเข้าไปที่ฝาผนังเหมือนกับท่าดันพื้น เอานับ
หนึ่ง
1
สอง
2
สาม
3
สี่
4 5 แล้วก็สลับเข่า
ห้า
สลับ
หนึ่ง
1ให้รู้สึกว่าเอวเนี่ยเอวเนี่ยมันตึง
สอง
นะทำกี่ครั้งก็ได้แต่ให้รู้สึกว่าเอวเนี่ยมันตึงให้รู้สึกว่าเอวนี่มันตึง
สาม สี่ ห้า
ได้แล้วต่อนี่ท่าที่หนึ่งเป็นท่าที่หนึ่งต่อไปท่าที่สอง ท่าที่สองนอนหงาย นอนหงายลงกับพื้นพร้อมกับ ตะแคงตัวมา ด้านซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้แล้วก็สลับเข่า สลับเข่าพร้อมกับบิดตัวไปฝั่งตรงกันข้าม สลับเข่าพร้อมกับบิดตัวไปทางนู้น เมื่อกี้เนี่ยสลับเข่าบิดตัว
หนึ่ง
บิดด้วยบิดตัวไปด้วยสลับเข่าบิดตัวให้ตัวเอียงมานี่แล้วก็สลับกันผลักตรงกันข้ามหนึ่ง
หนึ่ง สอง
ทำ
สาม
1 ถึง 5ก็ได้ข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่ง
สี่
ไม่ต้องสลับทุกครั้งก็ได้ สลับแบบที่ว่า1
ห้า
2 3 4 5 1เอาอีกที2เอียงตัวอย่างนี้
หนึ่ง
3
สาม สี่
4
ห้า
5แล้วก็สลับ 1 เอียงตัวมา2
หนึ่ง สาม
3
สี่
4 5เอาต่อไปท่าที่สาม ท่าที่สาม ชันเข่าขึ้นชันเข่าขึ้นพร้อมกับมือมารวบแล้วก็ แบบมาโยกมา
หนึ่ง
1ลงไป
สอง
2
สาม
3
สี่
4 5ต่อไปท่าที่สี่นอนคว่ำ นอนคว่ำมือยันพื้นดันพื้นหัวเข่าดันพื้น แล้วก็สลับเข่าไป นำหัวเข่าเนี่ยไป ถึงยอดอกเลย หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง เงยหน้าขึ้น ต่อไป
สอง
2ให้รู้สึกว่าเอวนี่มันตึง ต่อไป
สาม
ต่อไป 4
สี่
ห้า
ห้า
ต่อไปสลับเข่า เหมือนเดิม หนึ่ง
หนึ่ง
พยายามให้สุดเลยให้สุดไปถึงยอดอกเลยถ้าถึงหน้าอกได้ยิ่งดี
สอง
นั่นแหละ
สาม
สี่
สี่ ห้า
ห้าเอาต่อไปนอนคว่ำท่าที่ห้า นั่นแหละแบบกระโดดร่มเอาละนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
พยายามเด้งก่อนเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา
เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง
นับถึง10อีก 10 นั่นแหละเด้งขึ้นมา
สอง สาม สี่
ให้รู้สึกเอวตึงรู้สึกเอวตึง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเคห้าท่าผ่าน